这太远了，看不清了啊！
对，拍也拍不
我在你这看，
拍拍拍不太清楚，
哇塞，
晚上就拍不太清楚。
三星真的好清楚，我看到前面那个姐妹三星好清楚。
เดี๋ยวเดี๋ยว นี้รวมพลไม่ใช่คอนเสิร์ต
ซ้อมรอ
ซ้อมอะไร
什么啊？
ไม่มี รอ
ไหนอะ
ไม่มี
อ๋อ
อย่า คืออย่าเพิ่งรอเดี๋ยวผิดหวัง ครับไม่ชอบไม่ชอบให้คนรอแบบไม่มีเป้าหมาย
อ่า
ไว้ไว้ต้องมีเป้าหมายก่อนค่อยรอ อะไรนะ ไม่แต่ผมบอกว่าไว้เดี๋ยวมีความหมายค่อยรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค วันนี้ อ่ะโอเค
ข้างหลังเห็นไหมครับ
ไม่เหลือ
นั่งลง ขอให้เดินไป เดินยังไงอะ
เดินไปได้
ไม่
ฮัลโหล
เดี๋ยว โอ้ เออ เดี๋ยว ฟังไม่ค่อย
ไม่ได้ยิน เดี๋ยวเดี๋ยวพูดนะ
อ๋อมันสุดแล้ว
เอ็กโคแล้วมาจากฝั่งนู้นนะ ข้างหน้าข้างหน้ามันจะลำบาก อ๋อโอเคงั้นเอ็กโคสุดเลย
สุดแล้วสุดแล้ว
สุดแล้วข้างหลังได้ยินไหมครับ ไม่ช่วย
没听，就是听不见。
เออว่ะ ว่า
然后他问听不听得见，我们就蹲吼听不见，然后他们就站到正中间。
ข้างหลังได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ได้จริงเหรอ
อันนี้คือไม่ใช่
紫色让他们到这里来，<laughs>
ไม่กินข้าวเลยมารอคือแบบกินได้อย่างเดียว
ไม่ไม่ซี
走一圈呗，
มีที่รู้อ่ะที่แน่ๆ
走一圈我们还可以拍到，是吧？
เอ่อเห็นเห็นในเห็นใน X ว่ามีรับมีรับคิวด้วย รับคิวจองแถวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริง จริง
อ๋อ
โหดมากโหดมากคือทุกคนพวกคุณทุกคนโหดมาก ขอบคุณมากๆเลยที่ที่มา จะบอกว่าไม่จะบอกว่าคิดถึงทุกคนมากๆใช่ไหม เออ
ไม่เมื่อวานเมื่อวานเราก็เจออ่าบางส่วนแล้วบางส่วนแล้วก็
อ๋อ เขาเจอเขาเพิ่งเจอเขาเลย ไม่เขาเพิ่งเจอเขาคิดถึงไง
คิดถึงคิดถึง คิดถึงคิดว่าคิดถึง
เออ คือรู้สึกว่าเราตัวเอง
哎，
สงสาร
这些人放弃
นะ
那个
เอาไป
เอา
完了那个人
นี่นี่นี่ นี่
แข็งแรง
哈哈哈哈，真的有点抖，帕金森吗？你看这个三四太对了。
ได้ได้
我天，挪到那儿去，谁看得见啊？
ขออนุญาตไปฝั่งนู้นนะ
让他们过来。
มาทางนี้ได้ไหม
ดีได้ไหม
โอเคไหม
โอ้ร้อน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 
这更看不见，这更能看现在。
ไป
不行啊，那已经，但是我们就全都是
เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันจะได้เห็นชัดกว่า
นี่แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งไปตรงนู้น
อ๋อ คิดเมคิดเมนูให้หน่อยวันนี้อยากไปกินข้าว
ครับขอบคุณนะครับโอเคครับ
ไม่บอก
อย่างนี้ได้ยินไหม
ไม่บอก
จริงเหรอ ตรงนี้ได้ยินไหม
<laughs>
ฮะ
ไม่เอา มันน่ามาเกินไปอ่ะ
ฮะ
มันเหมือนมันเหมือนกะลา
ครับ
เดี๋ยว วายนี่มามา
我爱你
哦，我的妈呀，这个
Let's go.
嗯，
Yes ฮะ
อร่อย เกือบหมดแล้วตอนแรกตอนแรกมันมีห้าห้าแถวใช่ไหมตอนนี้เหลือแค่สองสองแถวแล้ว
อย่า เดี๋ยวบอก
ไปไปคนอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาบอก
ตรงกลางได้ยินไหมครับ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกได้ได้ ได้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 
หนูเดินไปไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวก็ทัน ทันถ้ามีเงิน มีเงินทันแน่นอน
走过来，走一圈啊！
อ๋อ เฮ้ยลืม ลืม ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน อ่ะร้อนร้อน ตรงแม่ดีกว่า ตรงแม่ ไม่ได้คุยกับแม่เท่านั้นรักกับแม่ ได้ไหม ปาไปตรงนี้แต่ว่าบอกตรงนี้ได้ ฮะอ๋อ ได้ครับ ยังไม่เจอเลยเหรอ เอาของไม่ได้ของ ใครใครได้ secret ของซีกับเฮียจิมยัง
Secret
ยังเหรอ ได้ธรรมดา
อะไรคือ secret อ่ะ
ได้ธรรมดา
การ์ด
อ่ะนี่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 
ทีวีมี secret ด้วยเหรอ
นี่ นี่
ไม่เห็น
ยิ่งกว่า secret อีก
ฮะ มัน secret ไง
แม่เหงาไหม เดินไปไม่ได้อ่ะ เดินไม่ได้ ไม่ได้ รักแม่นะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะครับ ไม่เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยคนเหนื่อยแทนคนข้างหลังมากกว่า
ขอท่า secret หมอ
ฮะ
ท่า secret
ท่า secret
ท่า secret
คืออะไร
ไม่การ์ดการ์ดที่เขาได้ secret กันเนี่ยเนี่ย
ไม่เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีการ์ด secret ด้วย
เออ
ไม่รู้เลย จริง
มีมี
อะไรนะ มันคือท่าอะไร ก็ไม่รู้ไง ฮะ ไม่รู้ ไม่ secret คืออะไรหมายถึงว่า
การ์ดการ์ดการ์ด
หมายหมายถึงว่า จี เอ็ม ที วี มีการ์ด secret ด้วย
ใช่
ไม่รู้ไง
เนี่ยรู้แล้วรู้แล้ว
เนี่ยเพิ่งรู้เลยเพิ่งรู้เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปสืบมาก่อน
รู้ เออ
ไม่ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยติดตามข่าวสารเพราะว่าอยู่คลินิกตลอดเวลา
อ่า ไม่เมื่อกี้ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จจากคนไข้มา
ใช่
ยังไม่ได้กินข้าวเลย ยังไม่ได้กินข้าว
อยากชวนเขามาพูดแทน
เขาให้เขาให้หนู
Are you okay? ข้างหลังโอเค
ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ เอาท่าอะไร ไม่เอาท่า เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
就结束了。
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
不是这就结束啦？
อย่าลืมกินเอ่อน้ำผึ้งมะนาวนะ โอเค อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
啊，其实你们也真的很小，
รักนะครับอ้าว
他们都小啊，你那不新的，他不也都小吗？
เอ้า
恨自己为什么不是热你的眼睛？我戴隐形眼镜都不到五点零，都到不了五点六。
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
这就拜拜了。
บ๊ายบายสวัสดีครับแม่ อย่าไปนะนะครับ อย่าลืมหาข้าวกินนะ
说了我们听不懂。
再见妈妈再见ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
我起不来了，我也是啊，我啊，屁股也痛，腰也痛。